เราจะมาแก้รูบิกนะครับ ผมซื้อมาจากเออร้านลดราคาได้นะครับ ก็ลดราคาได้เลยนะครับ เนี่ยครับผมจะแก้นะครับ พีระมิดด้วย
สาม
แล้วเราเราแก้รูบิกแล้ว ผู้พาจะมาแก้รูบิกนะฮะ เราจะแก้แล้วนะครับ อู้ร้านลดราคา ทั้งสองอันเลยนะครับ ผมซื้ออยู่แล้วดูงานแบบผม เอสกับหมา ไอเอสก็ได้ ผมจะแก้แล้วนะครับ ผมแก้ได้อยู่นะครับ แต่ว่าต้องโดนไปหน่อย คุณผู้ชมจะได้ดูมันๆเลย แล้วก็หนังเลยนะครับ ไม่ได้เลยครับ แค่นี้ครับ ผมเอาแค่นี้นะครับ เอาสองแถวเนี่ยนะครับ